เดือดจัดชาวตำบลปากพูนคัดค้านนายทุนสร้างโรงเชือดไก่กลางหมู่บ้านวอนหน่วยงานเร่งเจรจาแก้ไข ชาวบ้านหมู่ 8 ตำบลปากพูน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจำนวนหลายสิบคนต่างมารวมตัวกันณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ด้วยความไม่พอใจเมื่อทราบว่ามีนายทุนเตรียมสร้างโรงงานเชือดไก่ขึ้นกลางหมู่บ้านเรื่องนี้ทีมศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโดยนายอับโดรอมานเล็มเละที่เป็นผู้แจ้งเรื่องให้ข้อมูลว่าเคยเจรจากับผู้ประกอบการให้ย้ายที่แต่ก็ไม่ยอมรับข้อเสนอจึงปรึกษากับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 และเทศบาลตำบลปากพูนพร้อมนำเรื่องยื่นต่อศูนย์ดำรงธรรมรวมทั้งมณฑลทหารบกที่ 41 ซึ่งวันที่ 6 มิถุนายน 2559 นี้จะนัดพูดคุยเพื่อหาแนวทางแก้ไข
พวกเรา ในชุมชนตรงนี้เราไม่ต้องการ ที่จะให้โรงงานนี้เกิดขึ้นในชุมชนของเรา ไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้น
ขณะที่นายเจริญ การมิการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ชาวตำบลปากพูนหมู่ที่ 8 มีทั้งหมด 720 หลังคาเรือนคาดว่าหากสร้างโรงเชือดไก่ขึ้นจริงจะได้รับผลกระทบถึง 60 กว่าครัวเรือนโดยจุดที่สร้างหากฝนตกจะมีน้ำท่วมขังเป็นประจำดังนั้นจะทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก
ค่ะ720ครัวเรือนแต่เดือดร้อนกี่ครัวเรือนนะคะ
เช่นเดียวกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงต่างยืนยันว่าขอคัดค้านการสร้างโรงเชือดไก่เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ชุมชนใกล้กับโรงเรียนและบ้านเรือนประชาชนกลัวผลกระทบที่จะตามมามากมาย
ผมเห็นด้วย ในการ สร้างโรงงานเชือดไก่ในครั้งนี้
คือบ้านใกล้เคียงที่สุดไม่อยากให้เขามาทำโรงงานเชือดไก่เพราะว่าเป็นห่วงอนาคตข้างหน้าของลูกหลานค่ะ
อยู่ทางด้านหลังโรงงานก็ห่างประมาณ50 เมตรค่ะเราคิดว่าเราต้องได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะเราอยู่ใกล้เลยแล้วก็ คิดว่า ลมต้องพาไปทางเราแน่เราไม่ต้องการค่ะ
แม้กระทั่งคนที่ว่าถึงว่าดูไม่ละแวกนี้แต่ถึงว่าไกลสักนิดเขาก็ต้องมีผลกระทบแน่นอน
ทีมงานศูนย์จึงประสานปัญหาไปยังนายเฉลิมศรีเมืองนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนได้คำตอบว่าทางเทศบาลจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องนี้ต่อไปซึ่งศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าการเจรจาเพื่อหาทางออกจะเป็นไปในแนวทางที่ดีทั้งนี้หากเกิดเหตุเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือแจ้งได้ที่สายด่วนร่วมด้วยช่วยกันโทร 1677